อันนั้นโตได้มัน
สำบายดีพี่น้องสำบายดีทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านทุกบองสุดเศร้าเศร้าใจคือเก่าพี่น้อง ตอนนั้นเศร้าใจลกก้าพี่น้อง กับนั่นกับสิเมื่อพี่น้อง ลกก้าสบายไก่พี่น้อง สเก็ตบนมัดก้าพี่น้องงามบ่
กล้องหลังบน
บัก กล้องหลังนี่
สบายดีพี่น้องยามแรงเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อสบายดียามแรง
แม่มาไก่พี่น้อง ตอนคำมาแรงพี่น้องผู้ตะเวนตกพี่น้องผู้ กำตาเนี่ย
ขึ้นมาซอยจนค่ำมื้อนี้นะ
แมน
ยังบ่ทันได้เมื่อพี่น้องเอ้ยมาตาใหม่เดี๋ยวบาดนี้แต่ตอนน่ะเป็นโอกาสตามหนึ่งเขาเจ้าบาดนี้มาโลกกาอีก
ตาใหม่พี่น้อง ตอนบอกแม็กเพิ่นมัดก้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สาวนางพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ให้อยู่ใจมุมแจ ฮะ เอ็น่านักก้าสองตาเฮ้ย โอ้ยค่าจ้างเด้ค่าจ้างน้ำแน่หน้าสามทงค่าจ้างเด้ น้ำเป็นน้ำจ้างเป็นน้ำเด้ อืม ถ้าพูดเป็นหน้าฮะ ผู้ท่านนั้นผู้ท่านนั้น บนนี้ก็แห้งแห้ง น้ำบ่มี บ่มือจะจูบใส่บ่มือนี่
จูบไข่ ให้ได้บ่มีจูบไข่ให้ได้มีไฟดำ
หมุดจอพี่น้องหมุดจอมาดำน้ำกันได้พี่น้องมืออื่นพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อหมุดจอมาดำซอยนี่เด้อพี่น้อง
รุ่นกันมืออื่นนี่ถ้าสิมาดำน้ำพี่น้องมืออื่นนี่
ผู้ใดใจดีหมุดจอมาซอยแน่
แม่น
คันบ่มาซอยก็เป็นกำลังใจให้สาวจ่อยแน่เด้อ
เป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเด้อพา เอฟ ซี ก็อย่าลืมติดตามเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่ก็อย่าลืมติดตามช่องสาวจ่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวจ่อยเด้อ
เป็นกำลังใจให้สาว
แมน ซื้อต่อไปพี่น้อง ซื้อต่อไปค่ะ เพื่อมากล้าหาพี่น้องผมจำมืออื่น ตัวอย่างก่อน
สิเมื่อละบ่เรา
ฮะ
สิเมื่อละบ่
จักหน่อยให้จักหน่อย ใช้เก็บบังกล้าพี่น้อง มันเดินนั้นมาเดินนั้นมานำนำกันพี่น้อง โอ้ หน้าหักกับอึบหน้าโอ้หายเดียวกับ โอ้สุดขั้นเลย มามุงรุ่นกับพี่น้องว่าแม่เพิ่นมามัดกะพี่น้อง ทอบสองเถื่อนะห้าทอบเสือเดียวพี่น้อง เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มค่ำแล้วพูตะเวนตกดินแล้ว ก็เฮาก็แจ้งแจ้งได้บัดแจ้งก็แจ้ง
แก้ขากบ่
อืม
เห็นตะเวนแดงขากเป็นยังเห็นบ่
บ่มันสิเห็นตะเวนมันมันอยากมืด ใช้เก็บมัดกาพี่น้อง
เพราะนั่งยังมาเล่นถ่ายบ่ได้แล้วมันมืดน่ะ
บ่
มันคันได้สั่ง
บ่กล้องกาวนั่นสู้ซับกาวน่ะมันอยากมัวมันสั่นเด้อยากให้แห้งก็สั่นโอ้ย มันลายตา นี่แค่ไหนพี่น้องเอ้ยแล่นก็บ่มีสั่นพี่น้องกันสั่นเด้
อืม
สำบาย เวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ พี่น้องสิสิบ่ปวดหัว หมุดจอพี่น้องหมุดจอมานำนำกันเด้อมื้ออื่น ถ้าลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกันต่อพี่น้อง ผู้ทองนะพ่อพ่อ ผู้ทองตัวอะไร เขาก็จะมีหมู่ลกอยู่พี่น้อง
มัดกะก็เป็นกอเป็นดอนอยู่ กะจุ่ม
กล้าสั่นเนาะ
มันจุ่ม
กล้าเข้ม
มันโฮม
จะสิเอาเบิดก็โอ้ย
หว่านกะลงดินพ้นผันมาห้ำ
ผลห้ามพี่น้องผลห้ามเนี่ยมัน
มันก็เลย
มันโฮมกันเนาะ
ไปแบบนี้แหละ
แท้ทงให้ทงหน้าพี่น้องผมเฮ็ดตะเวิร์ดผม แล้วก็แล้วผม ตัวที่ตกดินแล้ว ผมบ่แมทมัดกะพี่น้อง สังเกตเบิ่งกะพี่น้อง อ้อมแอวอ้อมข้าง
สังเกตเบิ่งมัดก้าบางแม็กบอก <laughs> งามคือคนนั่นแหละ
อืม
บางแม็กแล้วคนงาม มัดก้าแล้วก็ต้องงาม
เอาขึ้นหน้าปกเลย ลกลกสำบายอยู่นะ แต่สำบายอยู่
เลาะคาดนี่เพิ่นบ่อยากลก
สังเกตนะอยู่ไหหน้าดินแห้งปานหยังโตสูงก็สูงโตแห้งก็แห้งเนาะ
แห้งอันนี้ก็สิซุ่มนี่สูบน้ำขึ้นมาใส่พี่น้องเอ้ย ตะกานก็สิมีนะ
เออ
สูบน้ำขึ้นมาใส่เช้านี้
มาตาต่ำมันกล้าต่ำมัดบ่ม่วนแต่เป็นหยัง
เออเคยไผเคยมันของเพิ่นน่ะมัดก้างามเลยพี่น้องก้าสาวจ่อยพี่น้องผู้เพียงกับเพียง
หมุนมัดคือว่า
อุ้ยสามสีด้ามมวนนะมื้ออื่นนี่
ดำม่วนของกะเฮาเฮานะ
เออ
นั่นก็แม่นพี่น้อง
มัดก้าเพิ่นนี่ด้ามมวนค่ะ
ต่างกันเด้อ
แนมเบิ่ง ของห้าวผัดต่ำนะของห้าวผัด
บ่แบบเฮามัดสิบือมันน่ะนะ สิบือกะพี่น้อง เมื่อสิบือคนได้ สิบือกะนั่น คือเจ็ดนาทีตะเฮิงเลย ทอบมือทอบดินสังเพียงกันคักมันดำม่วน
อืม น้ำทอบกะบ่ได้เพียงทอบ
อืม
เด้อ
บ่แบบเฮาใส่ถุงมือแบบว่ามัน เป็นคนเด้
มันเลยทอบกะบ่เพียงเด้อ
นั่นแหละ ตัวขึ้นตัวลงนั่นแหละเฮาทอกะว่า
แม่นอยู่เพราะ ก็เฮาสิใส่นะเฮาเจ็บมือ
อืม
เจ็บมากอก
อืม
ถูขี้ดินน่ะ เฮาลกกะถูขี้ดินได้
อืม ทอบกะพี่น้อง มาสิบือแล้วสิงาม ตามรักก็บ่บ่บ่งาม
สังเกตมัดกะบ่ได้คือกันได้
อืม
เนม เฮาน่ะสิบ่ได้กิ้วเน็บตอก
เออ
ลง TikTok
สังเกตมัดกะเฮากับมัดกะสาวจ่อยพี่น้อง
อืม
บ่คือกันได้ ของสาวจ่อยงามกว่า
คือกัน หมุดจอพี่น้องมาลกกานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นได้เล่มหน้าเล่มหลัง
เจ็บแอร์บ่เฮ้ย
บ่นะสิถ่ายวิดีโอ
ฮะ ไปยังก็
ถ่ายวิดีโอมีสิไปตัดลง TikTok ไม่ใช้โทรศัพท์จะได้ถือเยอะนะไปส่งๆนะ
เด้นี่ ถ่ายแล้ว คันถ่ายบ่ให้มันเห็นกันได้
มันเป็นอยู่บ่เป็นหยัง
ก็สิไปลง TikTok ตัวเนาะ
เออ
ไปตัดลง TikTok พุ่นเว้ย
อุ้ยอารมณ์ติดต่อคือมีพัติดตามเบิดกันแปดคนซั่นน่ะสิบเอ็ดคนซั่นน่ะติดตามบ่บ่ดังคือว่าไก่พี่น้อง อืมเฮ็ดหยังก็บ่ดัง
บ่ดังคือบอกไก่
มาปลดรหัส บ่มีหลาย
ซับเธอน่ะของไผน่ะ
เออ
ฮะ รุ่นหยังอะน่ะ
อัปโปะ
เออ เกี่ยวจะอาโพดมาลินว่าลินบ่เป็นว่ะ
นั่นเห็นมันเป็นเล็กง่ายเลย
โอ้ชนะบุกเป็นบุกพี่น้องต้องสิบตาหนึ่งพี่น้อง
เพิ่นได้สักที่สัง
ฮะ
ของเพิ่นที่สังสื่อมันน่ะ
เคยหยัง
โว้บ่
ยังจำชื่อหยังวะลืมเลย
ซัมซุงบ่
เอ ห้าสิบบ่หยัง
เว้าบ่เว้าบ่เป็นเว้าบ่จือ
อืมคือ
อันบ่บ่าวไก่
อืมแพง
ซื้อมาได้นะ
อืม
หมื่นป้ายบ่
หมื่นปลาย เงินบ่พอให้ตัวนี้ตัวนี้ยืมเงินนำมาไก่ ยืมเงินไก่และแล้วก็ส่งแทนตัว นี่ที่ตาเคยเห็นนั้นกูตั้งขึ้นรถ
บ่ได้อันนี้ ถ่ายมันซื่อๆแต่แป้สิไปตัดเอาอยู่แอปแคปคาร์ด
ท่านใด เออบ่เขาใน YouTube นะเขาเอา TikTok เขามันขึ้นดินได้วะ
จะได้พอเห็น
เห็นเขาเฮ็ด เฮ็ดคือบ่เป็นวะ
ถามไอ้ไก่อันนี้
อยาก คืออยากเฮ็ดอยู่อะ
ละเราเฮ็ดเป็นอยู่
เห็นได้ไดลูกกามือเดียวน่ะเป็นหยัง
มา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 ลูกกาเฮ้ย
หิมาหิมาลงมาก่อน
แต่งเพลงขาก็ได้ เออ
ผู้ทางหลังนั่นมามามา
มาพอทางล่างนะบนตาสิบล้อทับพูนพี่น้อง
ผู้ละสองคนน่ะ
พูน
ผู้สองคนน่ะมา
เออ น่าสละแฮกก็หายบ่
เมื่อยแห้งมันนี่นะห้อยมีรีบพง
อืม
อืม เป็นหยังจังบ่สูบใส่ให้มันเต็ม
พี่น้อง มาฮอดสำนี้ครับขอลาปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้
สูบใส่ไหม
อ ฝาก
สูบใส่ไหม
ติดตามช่องสาวจ่อยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง พบใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย